โอเคครับผมสวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับลิน Reel Steez Fishing นะครับผมเดี๋ยวก็จะพาไปตกปลาช่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอามาทั้ง2ชุดเลยนะครับ เป็น Steez A นะครับจับคู่กับคันตีชะโดนะครับ 12-20 กับ อีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็น Steez Limited นะครับจับคู่กับคัน Kaleido นะครับอันนั้นก็เป็นเวท 8-18 นะครับ เดี๋ยวก็ไปลองรับชมกันนะครับผมวันนี้ก็จะเล่นเป็นพวกเหยื่อยางนะครับ แล้วก็อาจจะเอ็กซ์ดิกด้วยนะครับผมแบ่งเป็นใต้น้ำ1ชุดแล้วก็ผิวน้ำ1ชุดนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมไป ลองมาตรงนี้ดู บนสะพานแล้วก็ไม้ข้างหลังโคตรสวย นี่ครับ น้ำใสใจจริง ตีได้แต่ไม่มีตัวครับ หมายแบบ ชะโดเลยนะ มีชะโดได้เลยนะ หมายสวยเกิน ได้มาหนึ่งตัวครับกับปลาช่อน ไซส์ประมาณ3ขีดได้ตัวนี้ สวยๆเลย กับไอ่ป้องนะฮะ 3.8 นิ้วนะครับ เดี๋ยวตามหากันต่อนะคลองนี้ครับ จุดนี้เลยนะครับ กัดทีแรกโดนกัดโดนลากมาแล้ว วัดไม่ติดยังไม่โดนตะขอครับ ตีซ้ำไปซ้ำมากัดอีกทีนึงครับโดนเลยทีนี้ส่งนานๆ เดี๋ยวลองนะ จะมีตัวมีอีกวะ อันนี้น่าจะต้องเป็น เท็กซัสนะครับ หมายมัน ขึ้นน้ำ เท็กซัสริกนะครับ กับ Steez SV ครับตัวนี้ เดี๋ยวลอง หน้าบ้านลุง มันแคบฮะ โอเคยืนได้ สวยงาม ไปเกี่ยวใบไม้ทำไมวะ ไม่ยอมหลุดด้วยนะ โอ้ยขาด ปลากัดครับ โอ้โห ขาดเลย วัดครับมันพาดกับสายกับกิ่งไม้อยู่เรียบร้อย ขาดเลย โอ้สายช็อคสายช็อคไม่ขาดครับขาดสายแน่ครับ โอ้โหปลามันกัดดึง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 เลยนะ ก็เลยวัดเลย ขาดเฉย เกี่ยวกันไหมครับ โอ้ กัดแบบ งงๆนะนึกว่าเหยื่อพาดกิ่งครับจริงๆปลากัดฮะ ปลากัดด้วยเหยื่อพาดด้วยนะครับมันก็เลย ต้องวัดเลยนะ วัดก็ขาดเลยครับทีนี้ เรียบร้อยโดน มีไซส์ด้วยครับ โอ้มาแล้ว อู้กดกด กดครับใหญ่ด้วย ใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะตัวเดิมเมื่อกี้เลยฮะ โอ้โหกด ปาดเหี้ยช่อนหรือชะโดน่ะ โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ my god ปลาช่อนครับ โอ้โห ไซส์โลครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ กัดปุ๊บผมวัดเลยฮะ ดูฮะดูไซส์มันฮะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นยังไงครับเนี่ยตะขอโคตรเล็กเลย แต่มันน่าจะเข้าข้อแล้วนะ แต่กลัวมันขึ้นมามันจะขาดนะฮะ เฮ้ย ได้ของใหญ่อีกแล้ว ไม่มี gripper ด้วยบันเทิงแล้วทีนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นตรงนี้นะ โอ้โห ก็ขึ้นตะลิงก่อน เอออย่าดิ้นอย่าดิ้น เออ อาปาดมาดูครับ มาดูกันครับปอดโท โอ้ โอ้เข้าเบ้าด้วยเรียบร้อยตัวนี้ ไซส์นู่นนะ7-8 ขีดนะฮะอาจจะถึงโลเลย ดูครับขนาดหัวกระรอก trophy ครับผม ดูฮะ โอ้ my god โอ้โห ดูฮะ ดูแรงมันสะบัดครับ ผมแบบว่า ผมจะดึงตะขอให้มันดิ้นออกหลุดนะให้มันดิ้นเองนะดูมันดิ้นฮะแล้วดูตะขอครับ งอเป็นเลข 3เลยครับโอ้โห ขี้เกินไป ตะขอมันอาจจะไซส์อ่อนนะครับแบบ มันเพียวๆนะฮะคมๆเพียวๆฮะ วัดทีเดียวก็เข้าเลย โอ้โห ดู โอ้ แดกเหยื่อเรียบร้อยหรือว่าเหยื่อหลุดไปแล้ว เดี๋ยวมาหาตรงนี้กัน ตรงนี้ก็ยังตียากเลย หามุมเอาโอ้โห วางขวางพาดเต็มไปหมด จะตียังไงครับจะตียังไง โอ้ย พอได้พอได้ โอ้ยไปเกี่ยวอะไรเนี่ย โอ้โหเอาไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผมมีไฟอีกแล้วโอ้โห นี่จะเล็กหน่อยครับตัวสองตัวแรกครับ ใช้2ขีดตัวนี้ ยกยกยกเรียบร้อยเลยครับผม <laughs> ของตายครับเท็กซัสลิก ไซส์ก็2ขีด นะ ยกยกยกมากัดเลยครับผม มันของตายจริงๆจะเอาไว้ตรงไหนวะนะ เอา gripper มานะ คนไหนที่ไม่พร้อมปลากัดดีใช่ไหม เท็กซัสริกครับผมของตายจริงๆกับหมายโล่งๆนิดๆ